สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้นะครับก็พามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดอยู่ที่คลอง8นะครับก็เป็นแปลงเดียวแปลงสุดท้ายแล้วนะครับพื้นที่ขนาด200ตารางวานี่กำลังรอเจ้าของตัวจริงอยู่นะครับเพราะว่าทั้งหมดนี่18ไร่ตรงนี้เราขายไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่200ตารางวาบรรยากาศโดยรอบวันนี้บรรยากาศดีครับอากาศดีครับแล้วก็ในยุคสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าในช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่คนหาซื้อที่ดินมากที่สุดแล้วที่สำคัญนะครับเป็นที่ดินเงินผ่อนครับมีที่นี่ที่เดียวครับคลอง8ครับเดี๋ยวเอกพามาดูครับว่า200ตารางวาขนาดนี้สวยขนาดไหนนะครับดูถนนก่อนนะครับถนนด้านหน้าตรงนี้นะครับกว้าง8เมตรนะครับบรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งนายุ่งหญ้าเขียวขจีแบบนี้นะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับว่าที่นี่คลอง8ธัญญายังมีการทำนาอยู่นะครับเห็นไหมครับสีเขียวนี่นะครับก็เป็นนาปรังแล้วนะครับก็ผมพามาดูนะครับที่นี่ครับ200ตารางวาอยู่ด้านนี้นะครับเห็นไหมครับก็200ตารางวาขอบเขตจากตรงไหนครับนี่ครับ สีเขียวด้านนี้นะครับนี่ครับเริ่มต้นจากท่านขวามือยาวไปตรงนู้นนะครับหน้ากว้าง16เมตรครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังนี่50เมตรครับก็เป็นที่ขนาดธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามครับ ด้านนี้นะครับตอนนี้ก็ถนนตรงนี้ก็ยังเป็นขอบเขตของถนนนะครับขอบเขตของที่ดินก็จะเป็นธงสีเขียวด้านนู้นยาวไปจนสุดเสาแดงด้านหลังครับก็ด้วยข้อเสนอพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับท่านใดที่อยากจะมีเจ้าของที่ดินขนาด200ตารางวาในเขตธัญญะก็แปลงนี้อนาคตดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนทางยกระดับก็ดีหรือจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ดีนะครับหรือด้านหน้าก็จะเป็นตลาดนะครับที่เข้ามาก่อนที่จะเข้ามาถึงที่ดินตรงนี้ก็ท่านจะเจอตลาดก่อนนะครับซื้อของกินอาหารกับข้าวสามารถซื้อได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ถนนกว้างเป็นถนนเส้นตรงยาวไปถึงถนนรังสิตนครนายกนะครับที่เราเห็นครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ท่านใดสนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 ครับด้วยข้อเสนอพิเศษครับดาว 50,000 ผ่อน 5 ปีวันนี้เลยครับสวัสดีครับ